กำเนิดเทพธิดาด้วยอำนาจแห่งบุญ เรื่องราวของพระนางจันรเกตุแก้วมณีนาคี จุติขึ้นจากความเป็นทิพย์ อันเกิดจากบุญสร้างพระพุทธรูปแก้วใส ในอดีตชาติของพระนางจันรเกตุ เกิดเป็นมนุษย์อยู่ในครอบครัวชนชั้นแรงงาน พระนางมีนามว่า จันแก้ว ครอบครัวของนางนั้นทำงานในเหมืองหินแร่ จันแก้วนั้นเป็นเด็กสาวที่ฉลาด ได้รับความรักเมตตาจากท่านโกธา เจ้าของเหมืองหิน เสมือนบุตรแท้ๆของตน ได้เรียนรู้เกี่ยวกับหินธรณี หินแร่ธรรมชาติจนแตกฉาน วันหนึ่ง จันแก้วได้ยินคนงานโวยวายเสียงดัง ว่ามีสิ่งประหลาด ขุดเจาะไม่เข้า นางจึงได้วิ่งเข้าไปดู ก็พบวัตถุขนาดใหญ่มีแสงแวววาว เล็ดลอดออกมาจากดินและหินที่ปกคลุมอยู่เกือบทั้งหมด จึงให้คนงานช่วยกันขุดอยู่ครึ่งวัน ก็พบควอตซ์ใสขนาดใหญ่ เปล่งประกายงดงาม เหล่าคนงานต่างคิดในใจว่า หินก้อนนี้จะสร้างรายได้ให้กับนายของพวกตนอย่างมหาศาล และพวกเขานั้นก็จะได้รับส่วนแบ่งในครั้งนี้ด้วย แต่สำหรับจันแก้วแล้ว กลับรู้สึกประหลาด เพราะเมื่อคืนนั้นนางฝันว่ามีพระพุทธรูปสลักด้วยแก้วปรากฏอยู่เบื้องหน้า แล้วก็เกิดแสงสว่างกระจายไปทั่ว ผู้คนจากทั่วทิศเดินทางมารวมตัวกันต่อหน้าพระพุทธรูปแก้วใส แล้วนางก็สะดุ้งตื่นขึ้น นิมิตนี้จับจิตจับใจนางยิ่งนัก นางตัดสินใจรวบรวมเงินเก็บทั้งหมดที่มี เข้าไปขอซื้อควอตซ์ใสนี้กับท่านโกธาเจ้านายของเธอ ท่านโกธารู้สึกแปลกใจว่านางจะเอาควอตซ์ขนาดใหญ่นี้ไปทำไม จันแก้วจึงเล่าความฝันให้กับท่านโกธาฟัง ซึ่งก็น่าประหลาดเพราะท่านโกธาก็ฝันแบบเดียวกันนี้ ท่านไม่รับเงินของจันแก้ว แล้วยังยกควอตซ์ใสนี้ให้กับเธอ พร้อมทั้งสั่งคนงานให้ช่วยกันแกะสลักควอตซ์ใสนี้ให้เป็นพระพุทธรูปแก้วใส แล้วประดิษฐานณใจกลางเมือง บุญครั้งนี้ก่อให้เกิดเทพบุตรและเทพธิดามากมาย นั่นคือ ท่านโกธา เมื่อตายไปแล้วได้ไปเกิดเป็นเทพบุตรชั้นยามา เสวยอายุทิพย์ 5,000 ปี เหล่าคนงานได้รับบุญลดหลั่นกันมาตามวาสนา บางคนยินดีขนาดธรรมก็ได้เกิดเป็นเทวดา บางคนโมโหโกธาที่ไม่ได้รับผลประโยชน์ร่วม และคอยบ่นว่าคนงานคนอื่นที่ทำดี ก็ลงนรกยาวนานนับแสนกัป คนงานบางคนนั้นมีความยินดีในบุญ แต่กลับติดกิเลสมัวเมา คือดื่มน้ำเมาไปแกะสลักพระไป ยินดีแบบเมาเมา ก็ได้เกิดเป็นมนุษย์ ลูกเศรษฐีแต่ขาดปัญญา จันแก้ว ผู้มีศรัทธายิ่งและกล้าสละทรัพย์ทั้งหมดของเธอ จึงได้กำเนิดเป็นเทวดา เป็นธิดาของท้าววิรูปักโขนาคราช และแม่ย่านพเกศนาคินี มีพระนามว่า พระนางจันรเกตุแก้วมณีนาคินี พระนางนั้นมีพระวรกายร่างหน้าเป็นทองคำทั้งองค์ ร่างมนุษย์นั้นสวยงามราวเทพธิดา อ่อนหวานน่ารัก กำเนิดพร้อมลูกแก้วใส จุติแบบความเป็นทิพย์ ขณะที่ท้าววิรูปักษ์กับมเหสีกำลังบำเพ็ญฌาน พระนางจันรเกตุมีคู่บารมีคือพญาลุคตะนาคินนาคราช ปกครองเมืองลุคตะนครบาดาล เสวยผลบุญอยู่ 2,500 ปีทิพย์ เมื่อหมดบุญก็ได้เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารสืบต่อไป ค่ะ นี่ก็เป็นหนึ่งเรื่องราวในอดีตชาติของลูกค้าท่านหนึ่งนะคะ ที่นับว่ามีบุญมาก ปัจจุบันนั้นมาจากอดีตและปัจจุบันนั้นก็ไปอนาคต ให้เราหมั่นสร้างความดีสะสมบารมีไปให้มากๆนะคะ อาจารย์กบนักวาดองค์เปิดสายพยานยินดีที่ได้ทำหน้าที่เป็นสื่อกลางให้กับลูกค้าทุกท่าน ขอบคุณค่ะ